ชูวิทย์แจ้งข่าวด่วน DSI สั่งปิดกองสลากพลัส นอทโดนหนัก สอง ข้อหา วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เปิดเผยข้อมูลด่วน สั่งปิดกองสลากพลัส นอทกองสลากพลัส หรือนายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ โดยข้อหาหนักวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกนอทกองสลากพลัสเข้ารับทราบข้อกล่าวหา สอง คดีได้แก่ หนึ่ง คดี สองแปดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดนข้อหาร่วมกันฟอกเงินจากกรณีที่น็อตร่วมกันฟอกเงินกับนายอรรถการ หรือเฟย เพราะอ้างว่ามอบอำนาจไปให้เฟยขึ้นเงินรางวัลให้แต่กลายเป็นว่าเงินที่รับมาจากเฟยเป็นเงินที่มาจากพนันออนไลน์ สอง คดี หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน และร่วมกันฟอกเงินจากกรณีเส้นเงิน สามสิบเก้า เส้น มูลค่ากว่าพันล้านมาจากทางเอ็ดดี้นอมินีและพวกพนันออนไลน์ทั้งหลาย นายชูวิทย์เปิดเผยด้วยว่า DSI ได้ส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เสนอให้ปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัส และอายัดบัญชีของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดของกองสลากพลัส และบัญชีส่วนตัวของน็อตกองสลากอีกด้วย DSI ยุคใหม่ของอธิบดี พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล และผอ.พงศธรอินอำนวยทำงานรวดเร็วเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงขององค์กร เพราะเจ้าหน้าที่บางคนทำชื่อเสียมาก่อนหน้านี้ หลังจากนี้น็อตกองสลากพลัสนั่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ต้องวิ่งอย่างเดียวนายชูวิทย์ระบุ ก่อนหน้านี้น็อตกองสลากพลัสยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศ และเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่ามีมอเตอร์ไซค์คนแปลกหน้ามาวนดูหน้าบ้านยังอยู่ไทยไม่ได้ไปไหน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand